เริ่ม บ่ายโมงครึ่งหรือเปล่า
อะไรเอายัง
อ่ะคุยเลย
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนิชาพลแสงค่ะ เกิดวันที่ ห้า เมษายน อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
อยากทราบว่ามาฝึกงานอ่ะประชาสัมพันธ์นี่ได้ได้ได้อะไรไปบ้างจ้า
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในสำนักงานใหญ่สำหรับในจังหวัดค่ะ
และและช่วงนี้อ่าได้ออกพื้นออกพื้นที่ไปบ้างไหม
ช่วงนี้เหรอคะ ในอาทิตย์ที่ผ่านมายังไม่ได้ออกเลยค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะ ก็ได้ออกบ้างค่ะ
อ่าและทีม ทีมน้องๆมาสามคนเป็นยังไงเนาะ
ดีค่ะ ตลกดีค่ะ เหมือนเอ่อเป็นเพื่อนกันมาจากที่มออยู่แล้วนะคะ พอมาฝึกงานด้วยกันก็ทำให้รู้เลยค่ะว่าอนาคตก็ไม่ควรจะอยู่ด้วยกันนะคะ <laughs> เพราะว่ายิ่งอยู่ยิ่งพังค่ะ
เห็นเห็นว่าส่งประกวดอ่ะส่งประกวดได้รางวัล
เอ่อในเทศกาลหนังสั้นนครชัยบุรีนะคะ ที่ให้พี่ๆในสำนักงานดูไปจะเป็นของการส่งเข้าประกวด แต่ว่าเออเป็นการส่งฉายเฉยๆค่ะ แต่ว่าไม่ได้ส่งเข้าประกวด เนื่องจากว่าเราส่งเลทไปห้านาทีค่ะ คือก่อนหน้านั้นอันที่จริงเราส่งไปแล้ว แต่ว่าเราส่งไปผิดอีเมลค่ะ เขาก็เลยไม่รับเข้าประกวด แต่ว่าให้ขึ้นฉายเฉยๆค่ะ
แล้วมีรางวัลชมเชยอะไรไหม
ไม่มีค่ะ เพราะเนื่องจากไม่ได้ประกวด แต่ว่าในชั้นปีของพวกหนูนะคะ จะได้รางวัลในของปีที่แล้วค่ะ
โอ้ ก็
มีเพื่อนนี่นะคะ เป็น คนเขียนบทค่ะ ตอนนี้โฟกัสหน้าใครอยู่คะกล้องสอง
เชิญเชิญเชิญนะ อ่ะ
ตอนนี้กล้องสองกล้องสองใครอยู่คะ ตอนนี้หนูแล้วหนูรู้แล้ว
อ่า อ่าและ แล้วช่วงช่วง ช่วงทำหนังเนี่ยทำทำกี่คนนะช่วงตัดต่อกันอ่ะ
เอ่อในช่วงการถ่ายมันจะแบ่งเป็นในช่วงการถ่ายทำก็จะอยู่ที่ประมาณสิบคนค่ะ แล้วก็ในช่วงตัดต่อก็สามถึงสี่คนค่ะ
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสโอกาสที่จะส่งประกวดครั้งต่อไปจะพร้อมกว่านี้ไหมครับ
ถามว่าพร้อมกว่านี้ไหม ก็อาจในเรื่องของความพร้อมอาจจะพร้อมเท่าเดิมค่ะ แต่ว่าจะทำให้เต็มที่มากกว่าเดิมค่ะ
เดี๋ยว
จากครั้งที่แล้วตื่นตีสามครั้งต่อไปจะตื่นเที่ยงคืนค่ะ
อ่า ก็ก็ ช่วงช่วงนี้มาหาประสบการณ์จากประชาสัมพันธ์จังหวัดเนาะ
ค่ะ
ก็ที่ที่ออกพื้นที่อ่า นอกๆเป็นยังไงเนาะที่ที่ท่านผอพาไปไปออกงานข้างนอกอ่ะ
ก็ ดีค่ะ เพราะว่าเราถนัดงานข้างนอกมาก ไม่ว่าจะเป็นตากแดดตากลมตากฝนแบกคงแบกของก็ค่อนข้างที่จะถนัดอยู่ไม่ใช่อุปสรรคหรือว่าเรื่องลำบากของเราเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวันของเราอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าได้พบปะผู้คนมากมายได้ทำงานใหม่ๆด้วยค่ะ
มีอะไรฝากถึงท่านผอประชาสัมพันธ์ไหม
ท่านผอใจดีมากค่ะ
อ๋อ ก็ ก็อ่า ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
เฮงๆรวยๆนะ
อันนี้ลง YouTube หรือเปล่าคะ
ลง YouTube ครับผม
เสียค่าตัวนะคะ
ครับผมไม่มีปัญหาครับ
เซ็นสัญญาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนเจนนี่
อ่า ช่วงนี้ก็ห้าสิบห้าสิบนะ
โอ้ยได้ค่ะห้าสิบห้าสิบ
มั่นใจว่าบารมีกำไรทองไม่ไม่ไม่โกงกันแล้วกัน
ค่ะ ก็โกงได้ไม่เป็นไร แต่ว่าให้เที่ยวรถวิ่งมาทางนี้บ้างก็จะดีหางานให้